สวัสดีครับ เอฟ ซี ไลอันกาจบัณฑิตทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาบอกข่าวนะครับ มาบอกข่าว เกี่ยวกับคอนเสิร์ต เดอะไลอันนะครับ ที่น้องไลอันเขาไปโพสต์ไว้ว่าเออ ได้ข่าวมาว่า ยังมีแม่ๆอีกหลายคนที่จองบัตรไม่ทันนะครับ ที่จองบัตรไม่ทัน ถ้าจะเพิ่มอีกหนึ่งรอบ นะครับ น้องไลอันก็ถามว่าถ้าจะเพิ่มอีกหนึ่งรอบ นะครับ แม่แม่จะมาดูกันไหมครับ นะครับ น้องก็ถามถ้าเพิ่มอีกหนึ่งรอบ แม่แม่จะมาดูกัน กันเปล่านะครับ ลงชื่อใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับเออน้องก็บอกให้ลงชื่อใต้คอมเมนต์ นะครับ ใต้คอมเมนต์ ถ้าใครคิดว่าเออมาดูได้หรืออะไรใครว่าง นะครับ วันนั้นใครว่าง เอ่อจากภารกิจการงาน นะครับ ถ้าจะมาดูน้อง รอบสองก็ให้ไปลงชื่อ นะครับ ลงไอ ไปใต้คอมเมนต์นะครับ ในเพจของน้องเขานะครับ ของไลอันน่ะนะครับ เพจของน้องไลอันน่ะ นะครับ ไปลงลงชื่อได้นะครับ ถ้าใครจะ เอ่อไปดู เดอะคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตเดอะไลอัน นะครับ ก็ไปลงชื่อได้นะครับ ก็ ข่าวแรก นะครับ ข่าวแรก ข่าวที่สองนะครับ ข่าวที่สอง แม่เอ้ย แม่จ๋า ลูก ลูกชายอยากกินฉู่ฉี่ปลาสวาย <laughs> แม่ เออ จัดไปนะครับ เออ ไม่ว่าแม่อังหรือแม่แม่ทั้งหลายจัดไปวันนี้น้องก็คงจะได้กินนะสมอยากกันวันนี้ นะครับ วันนี้ก็กลุ่มปิดด้วยไงเนี่ย น้องก็คงจะได้กินนะ นะครับ ฉู่ฉี่ปลาสวายนะครับ เออ ยังยังว่าแหละ สงสัย สงสัยออกกำลังกายมาก <laughs> น้องเขาออกกำลังกายนะครับ ตอนนี้เขาฟิตมากเลย นะครับ โอ้ยเมื่อวันศุกร์ก็ปวดเมื่อยไม่อยากทำอะไรนะครับ นอนแล้วก็สบาย เอนหลังก็สบายนะครับ เออ น้องเขาก็อยากกินฉู่ฉี่ปลาสวาย วันก่อนลุงเหล็กก็ เอออยากกินปลาขยงนะครับ ก็ไปซื้อปลาขยงมา มาแกงนะครับ ลุงแกงเผ็ด แต่ลุงกินคนบ้านนอกชอบแกงเผ็ดนะครับ ก็สั่งให้เขาเอามาให้นะครับ สั่งให้เขาเอามาให้ แม่ค้า เอ่อแม่ค้าขายปลา นะครับ เขาก็เอามาให้นะครับ เราก็ได้แกงนะครับนั่นมัน ปลาขยงไอ้ปลาขยงไอ้ที่เหมือนปลาดุกละตัวเล็กๆนะครับตัวเล็กๆก็ไม่มีเนื้อมีหนังมากมายหรอกแต่มันอยากกิน นะครับมันอยากกิน นะครับแบบน้องไลอันนี่แหละ อยากกินฉู่ฉี่ปลาสวาย นะครับ ก็วันนี้ก็คงได้กินสมอยากแหละนะครับแม่แม่คิดไหมเออวันนี้ก็น้องก็คงได้กินแหละแม่แม่ก็คงจัดให้แหละวันนี้ นะครับเออไม่แม่แม่จัดให้ก็แม่อังจัดให้แหละวันนี้นะครับก็ ก็ก็ <laughs> นี่ไม่ได้ฝันนะนี่มันเรื่องจริงน้องไลอันเขาเขาพูดเรื่องจริงไม่ได้ฝัน ไม่ใช่ว่าฝันเป็นจริงเมื่อก่อนน้องก็ฝันเป็นจริงตลอดนะครับ <laughs> อันนี้ไม่ได้ฝัน นะครับไม่ได้ฝันก็คงจะได้กินหรอกนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่ง วันก่อนก็ที่น้องไปแสดงนะครับ เออก็ไปแย่แม่อะไรอะ แม่อะไรที่ไปแย่ที่ เอ่อบอกน้องเออรอ นะครับน้องหล่อน่ารักนะครับน้องก็บอกว่าลูกหล่อแม่ก็สวย <laughs> และยังแย่แม่อีกแหมแม่อุทานด้วย บางคนมันไม่อุทานแบบนี้นะ <laughs> ผมก็กลัวจะหลุดอุทานแบบอื่นผมก็พยายามฟังหลายๆรอบนะเออกลัวเขาจะหลุด <laughs> หลุดไปอุทานแบบอื่นนะครับได้ข่าวว่าน้องเขาแย่ประจำ นะครับแย่ประจำ ไม่หายอหรืออะไรอ่ะยอดอะไรล่ะครับ ก็แย่ประจำน้องเขาก็แย่ประจำไปงานไหนงานนั้นน้องเขาก็แย่แม่เขาประจำหยอก แม่เขาประจำนะครับก็เป็นอะไรที่ว่า เวลาเราเห็นเราเราสนุกนะอ่ะเราสนุกนะเราเพลิดเพลินนะครับเราเพลิดเพลินว่าเออมันเป็นกันเองนะครับนี่ทำให้เห็นว่ามันเป็นกันเองนะครับเป็นกันเองโอ้โหลมแรงน่าดูเลยครับเออลมแรงน่าดูเลย สดชื่นเลยลมพัด แต่ก็ฝนก็ตกบ่อยนะครับแม่ๆทุกท่าน ก็ เตรียมร่มเตรียมอะไรด้วยนะครับวันนี้ถ้าจะไปงาน ของน้องไลอันก็ต้องเตรียมฝนเตรียมอะไรเตรียมร่มไปด้วย นะครับเออ เตรียมไปให้ดีเพราะฝนมันตกทุกวันเลยช่วงนี้นะครับตกทุกวัน ในกรุงเทพเนี่ยนะครับเออตกทุกวันมันเป็นอะไรที่ว่า เออทั้งหน้าฝนทั้งมรสุมด้วยอะไรเนี่ยนะครับเออ ก็ขอฝากแม่ๆนะครับอย่าลืมนะครับ น้องก็อยากกินฉู่ฉี่ปลาสวาย อย่าลืมติดไม้ติดมือไปฝากน้องด้วยนะครับ เออ ก็บอกให้น้องรีบกินรีบอะไรเลย นะครับ โอ้โหน่าอร่อยน่าอร่อย คิดแล้วก็น่าอร่อยนะครับ เออ เราเรานึกอยากจะกินอะไร ถ้ามันได้กินตามที่เราคิดแต่มันมันมีความสุข มันมีความสุขนะครับ ทุกท่านก็ เอ่อ คิดเหมือนลุงเหล็กไหมครับ เราอยากจะกินอะไรบางครั้งเราไปซื้อกินหรืออะไรเนี่ย ถ้าเราอยากกินเราก็ต้องไป เวลาได้กินแล้วมันก็มีความสุขนะครับ มันก็มีความสุขนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าใคร เอ่อ ซื้อบัตรซื้อตั๋วคอนเสิร์ตของน้องเขาไม่ทัน นะครับ ถ้าจะให้น้องเขาเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ ช่วยไปคอมเมนต์ใต้ เอ่อเพจของน้องด้วยนะครับ เพจของน้องด้วยนะครับ เขาจะได้คำนวณดูว่าเออจะเปิดใหม่หรือว่าจะเปิดอีกรอบหรือเปล่านะครับเอ่อเขาจะได้เตรียมตัว นะครับ แต่เนิ่นๆนะครับ แล้วเขาก็จะได้บอกแต่เนิ่นๆว่าเออจะมีรอบสองหรือเปล่านะครับ ธรรมดาเขาเขามีรอบเดียว นะครับ แต่ก็เห็นหลาย ๆ ท่าน นะครับ ที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วไม่ทันนะครับ น้องเขาก็ลง ลงข่าวว่าเออแม่แม่ ที่บอกว่าซื้อบัตรซื้อตั๋วไม่ทัน ถ้าใครจะถ้าจะเล่นรอบสองน่ะ ให้แม่แม่ไปคอมเมนต์ดูว่าจะไปหรือไม่ไปยังไง เขาจะได้เตรียมตัวทัน นะครับ วันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมฉู่ฉี่ปลาสวายนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ